ขีดขึ้นมาเยอะไหมเนี่ย หนาไหม แล้วว่าเมื่อกี้ไปเห็นรอยดำๆ
อันนี้กุญแจสตาร์ทเครื่อง
ไอ้ที่มันลอกมันลอกออกมาหรือไงเนี่ย
อันนี้เร่งเครื่องอัตโนมัติถ้ามาทางนี้นะ อันนี้ปกติเราก็ใช้ตัวนี้ ไฟเลี้ยวไฟตาคันเร่ง
ไม่ใช่ไอ้ที่มันเรียกออกมาแล้ว
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ขีดขึ้นมาแล้วความหนามันหนาเยอะไหมเนี่ย ที่ขีด
ตัวนี้เอียงรถ เอียงรถซ้ายขวาขึ้นลง อันนี้ก็ตัวเอียงรถ
จะไปมองเข้าไปข้างในอะมีแผลป่ะ
ออโต้ เอาไว้ตรงกลางก็ตรงนะครับ ตัวนี้ความเร็วในการเอียงรถออโต้นะ ถ้ายิ่งเยอะมันก็ยิ่งเอียงเร็ว ถ้าน้อยมันก็เอียงช้า นี่เกียร์
ก็
เวลาสตาร์ทเครื่องต้องเข้าเกียร์ว่าง
เดี๋ยวไม่ใช่ถ้าเราปล่อยไว้มันจะขึ้นกับพื้นกับขึ้นอย่างที่ชายเอารอยให้ดูแล้ว
อันนี้
มันมันกระเดิดออกมาหน่อยแล้วนะ
ตัวเดินนะเดินหน้า ถอยหลัง ตัวนี้นะครับ ยกปากขึ้นลงตัวนี้ ตัวนี้ปรับเข้าสั้นเข้ายาว ตัวนี้ ยกปากนะ กด กดทีเดียวมันจะยกสุดเลย กดอีกทีมันก็จะลงสุด แต่ถ้าเราต้องการปรับเองเรายกตัวนี้ ตัวนี้ปรับเข้าสั้นเข้ายาวเวลาให้ข้าวมันเข้าที่มีแขนตรงนั้นนะครับ มันจะยกขึ้นลงได้
แล้วจะมองเข้าไปข้างในอ่ะมัน มันบางเนี่ย
เพื่อที่จะปรับระยะต้นข้าว
ความบางหรือความหนา
ระยะรวงข้าวให้ตรงลูกศรนะ เนี้ยแขนข้างๆตัวนี้มันจะขยับ ขึ้นขึ้นลงลงตัวเนี้ยนะ หรือว่าถ้าเราไม่ขยับเอง ถ้าเราชำนาญแล้วเราไปใช้ออโต้ก็ได้นะ
ใช่เราจะให้มันเปิดอย่างนั้นไม่ได้เราต้องหาทางสอดสว่านเล็กๆอ่ะหรือคนเล็กมาก
ออโต้ก็คือเข้าสั้นเข้ายาวตัวนี้กด กดให้ไฟติดมันก็จะทำงานเอง
มันจะเปิดขึ้นไปเรื่อย
มันจะโยกเองเลยโดยที่มันจะวัดจากเซ็นเซอร์ตัวนี้
เราเปิดไว้อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอา
แล้วเราก็ปรับตั้งตำแหน่งได้ว่าจะให้ได้ตรงไหนนะครับ โอเค เวลาตัดข้าวเนี่ย อย่างน้อยให้ยาวประมาณ แปดสิบเซน
เอาน็อตสองรูหน้าน็อตสองตัวใส่
แล้วก็
แบบละสองตัวแล้วมั้งใส่แบบแตกไว้ด้วย
เวลาเกี่ยวนะครับ เราก็เปิดตู้นวด แล้วก็เปิดหัวเกี่ยว
มันมีสลิงวิ่ง
เสร็จแล้วเร่งเครื่อง ให้ได้รอบกีสีเขียว
เออเดี๋ยวทิ้งไปมันจะขี่ไปได้ไหม
ถึงจะเกี่ยวได้นะ เวลาเราเดินหน้าหัวหัวนี้ถึงจะทำงานนะ ถ้าหยุด
ไป
หัวก็หยุด เดินหน้าหัวก็เดิน เดินเร็วหัวก็หมุนเร็ว โอเค แล้วก็อันนี้เป็นเกียร์หัวเกี่ยว มันจะมีช้าปกติแล้วก็เร็วนะครับ เวลาเกี่ยวข้าวตั้งเราใช้เกียร์ช้า เกียร์ช้าอันนี้จะหมุนช้า เวลาเกี่ยวข้าวล้ม เกี่ยวข้าวล้มเรามาเร็ว มาเร็วอันนี้จะหมุนเร็ว แต่ว่าถ้าข้าวตั้งแล้วไปหมุนเร็ว ข้าวมันจะเข้าเร็วแล้วบางทีสายพานมันจะขาด ตัวนี้ กดหน้าจอนะครับ อันนี้มันระบบออโต้พวกนี้เราไม่ได้ใช้พวก เลี้ยวเร็วเลี้ยวช้าเนี่ย ออโต้ต่างๆตัวนี้ไม่ได้ใช้ก็มีตัวนี้ ตัวนี้เป็นพัดลมกับตะแกรงปรับพร้อมกัน ถ้าฟางลงถังเยอะเราก็เร่งพัดลมหน่อย แต่ถ้าฟางออกตูดเราก็เบาพัดลมหน่อย แล้วก็ ถ้าไม่งั้นก็มีวงเดือนตัวนี้ วงเดือนปกติเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้า ฟางมันเข้าถังข้าวเนี่ย เราก็เปิดไปทางมากหน่อยนะ แต่ถ้า ถ้าฟางถ้าข้าวมันออกตูดเราปรับมาทางน้อย แต่ปกติเราก็ใช้แค่ตรงสีเขียว ตัวนี้นี่ตัวสับฟางนะครับ ยกขึ้น ยกขึ้นมันจะหั่นฟางผง อันนี้ปล่อยข้าวนะ นี่ปล่อยข้าว อันนี้หยุด อันนี้ยกท่อออโต้ เลือกตำแหน่งที่จะเอาท่อไปวางนะครับ แล้วกด มันจะขึ้นไปเอง อันนี้หยุด แล้วกดอีกที มันจะวิ่งกลับมาที่เดิม หรือถ้าเราไม่ออโต้เราก็โยกมือ ขึ้นลงซ้ายขวา ครับ แล้วก็ มี อันนี้ก็คลัตช์เหยียบแล้วก็ทุกอย่างจะหยุดทำงาน อันนี้เป็นหยอดน้ำมันนะครับ กดหยอดน้ำมัน ก่อนจะทำงานเราก็หยอดไปนะ หยอดเราก็เลือกตำแหน่งหน้ารถ หลังรถ กลางรถอะไรเนี่ย หยอดไปทีละจุด อันนี้เป็นที่ถ่ายน้ำมันเครื่อง อันนี้น้ำมันเกียร์ ที่ใส่น้ำมันเกียร์นะ ครับ แล้วก็เดี๋ยวเทสระบบให้ดู อ่า เปิดอย่างนี้ ดึงออกมาเลย คันโยกอยู่นี่ อ่า ปิด เวลา เวลาจะเปิดต้องถอดน็อตตัวนี้ก่อน ถอดน็อตแล้วก็ดึงคันโยก ถังมันจะเปิดได้ เปิดมาก็ ระบบวาล์วไฮดรอลิก แล้วก็อันนี้ท่อข้าว ท่อข้าวอันนี้เกี่ยวข้าวเสร็จต้องเปิดออกนะ เปิดเอาข้าวออก เปิดเอาข้าวออกล้างให้สะอาดไม่งั้นข้าวมันจะติด อ่า ปิด แล้วก็ต้องยกท่อขึ้นหน่อยนึงนะ ยกท่อขึ้นหน่อยนึงเวลาจะเปิดถังอะ เพราะว่ามันจะติดที่ค้ำท่อ อันนี้วิธีเปิด วิธีเปิดท้ายมันนะครับ ปลดสายพานออก ปลดสายพาน แล้วก็ง้าง ปลดล็อกตัวนี้ก่อน อ่า ง้างออก ง้างมาจะดูชุดพวกตะแกรงนะ แล้วก็แผงโซ่ แผงโซ่ตัวนี้ เปิดได้นะ อย่างนี้ เอาเข้าไปล้างพวกตะแกรง ตัวนี้ล็อกมัน กดล็อก ดึง เสร็จแล้วก็ล็อก สายพานใส่กลับเข้าไปที่เดิม เวลาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วต้องทำความสะอาดด้วย เพราะว่าถ้าทิ้งไว้ในรถข้าวมันจะแข็งแล้วระบบมันจะติด เปิดฝาใต้ท้องอย่างนี้ เห็นไหม เปิดออกแล้วก็ เอาข้าวออกให้หมด อย่าให้มันค้าง ถ้ามันค้างแล้วระบบมันติด อันนี้สองตัว ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ไม่ได้ใช้นานๆมันจะฝืด บางคนเอาข้าวทิ้งไว้ในรถแล้วมันระบบมันติด สายพานฟรี นี้เปิดล้าง น้ำมันเครื่องเติมตรงนี้ อยู่หลังถังอุ้ม
ตัดท่อไหม ตัดท่อต้องท่อ
ไฟครบ อันนี้ระดับน้ำมันไฮดรอลิก อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู ไหน อ๋อ ตัวนี้ระดับน้ำมันไฮดรอลิกต้องเติมให้อยู่ประมาณตรงกลางๆนะ ใช่ปะ
อ่าใช่
ที่เติมจะอยู่ฝาเหลืองๆตรงนี้ เห็นไหม
หมุนไม่ออกกุญแจเบอร์ยี่สิบสี่ค่ะ
น่ะฝาเหลืองๆนะที่เติมน้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันเกียร์ก็ฝานู้น สีเหลือง แล้วระดับน้ำมันเกียร์น็อตตัวไหน
ขอตังค์ไหม ขอตังค์
อ่าน็อตสีฟ้าตัวนั้นระดับน้ำมันเกียร์